อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูอัสมาอีกครั้งนะคะ กับห้องเรียนออนไลน์ค่ะ จากวิดีโอเมื่อวานที่เราได้เรียนรู้ศึกษาร่วมกัน ในหัวข้อเรื่องคำที่ใช้ทอมณโฑ ฤ และรือนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูมีวิดีโอให้เด็กๆได้ฝึกอ่านคำกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ จากคลิปเสียงเมื่อวานที่เด็กๆได้ส่งมาให้คุณครูนะคะ ซึ่งคุณครูเปิดดูแล้วมีนักเรียนบางคนยังสะกดผิดอยู่นะคะ ตัวรือนะคะ ตัวรือ เมื่อไหร่ที่ตัวรือมีอยู่ในคำคำนั้น เวลาเด็กๆสะกด ไม่ต้องสะกดรออือรือนะคะ เด็กๆแทนคำได้เลย เช่น ฤทัย สะกดว่า รือ ทออะยอไทย คำที่สอง ฤดู สะกดว่า ฤ ดออูดู ฤดู เด็กๆไม่ต้องแทนรออือฤนะคะ ใช้คำว่าฤได้เลยค่ะ อีกครั้งนะคะ ฤทัย สะกดว่า รือ ทออะยอไทย ฤทัย ฤดู สะกดว่า ฤ ดออูดู ฤดู กุณฑล อ่านว่า กุณฑล ขันทศกร อ่านว่า ขันทศกร ราชบัณฑิต อ่านว่า ราชบัณฑิต ฤดูกาล อ่านว่า ฤดูกาล ชัยพฤกษ์ อ่านว่า ชัยพฤกษ์ พฤศจิกายน อ่านว่า พฤศจิกายน กัลปพฤกษ์ อ่านว่า กัลปพฤกษ์ ปฐมฤกษ์ อ่านว่า ปฐมฤกษ์ มฤคทายวัน อ่านว่า มฤคทายวัน อังกฤษ อ่านว่า อังกฤษ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านคำบ่อยๆนะคะ การบ้านในวันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ในแบบฝึกหัดข้อที่ 1 หน้า 94 ถึง 95 นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ ครูคิดว่านักเรียนคงได้นำความรู้เรื่องการใช้ทอมณโฑ ฤ รือ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ พบกันใหม่ค่ะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์